สอนทริคการทำลายนี้นะคะ
ฝังลายฝังดอกไม้ใช่ไหม
ฝังดอกไม้แห้งค่ะ
โอเค ไป
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะใช้สีนะคะ เอฟ ดับเบิลยู สองหนึ่งเจ็ด ค่ะ
โอเค
เราจะเริ่มต้นด้วยการเบลนสีนะคะ เราจะเบลนสีจากมุมซ้ายไปมุมขวาหรือมุมขวาไปมุมซ้ายนะคะ เพื่อจะเว้นช่องไฟได้สวยงามค่ะ เป็นเบาๆ เห็นไหม เราเลือกใช้ อา ภูกันสแควร์นะคะ
อ่าโอเคค่ะ ใช้ blend เอาใช่ไหมคะ ไม่ได้ทาเต็ม
ใช่ค่ะไม่ทาเต็มนะคะ
โอเคค่ะ
เราจะทำให้มันมีมิติอบค่ะ เราจะใช้โซฟุง
ใช้โอเค
เอฟ พี สิบหก ค่ะ ทำมิติขึ้นมา เราจะเกลี่ยแค่เบาๆ
อันนี้มันเป็น glitter แบบใสๆ แล้วก็มีเป็นแบบ glass shatter glass บาง
แล้วเราก็จะใช้ เอ จี หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ
ๆค่ะ
เตอร์เม็ดใหญ่
glitter เม็ดใหญ่ ไว้ขนแปรงกระเดิด อย่าไปแคร์
แล้วก็อบค่ะ
อบค่ะ หมดนะของเล่นใหม่เหรอ Clear Fit
ใช่ เคียร์ฟริชค่ะ
Clear Fit Gel ของ GellyFit ค่ะ เป็น top ลักษณะแบบเลเวลสี่เลยหนามาก
ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะติดตัวดอกไม้นะคะ เราจะใช้ตัว Clear Flix ของ
Clear Fit
GellyFit เรานะคะ กระปุกสีน่ารักมาก
เดี๋ยวขอดูความข้นหน่อย
โอ
เราปริ้นใบ้ใบเสร็จ โอ้ยข้นมาก
ค่ะ เราจะใช้ตัวนี้นะคะ ในการติดดอกไม้ค่ะ
แป๊บนะ Clear Fit
Clear Flix ของเรานะคะ
อันนี้คือทาปิดคลุมไปเลยเหรอคะ
อ่า เราจะใช้เฉพาะที่เราจะติดตัวดอกไม้ค่ะ
อ๋อ
จะวางดอกไม้ลงไป
ดอกไม้ชิ้นใหญ่มาก
ใช่แล้ว
แต่ไม่มีปัญหา ไม่เป็นปัญหาเลย
เราก็จัดเรียงตามใจชอบ เสร็จแล้วนะคะ มันจะกระเดิดนิดนึง เราจะใช้ทริคของเรานะคะในการฟึบ
อ๋อ ใช้วิธีนี้กดเอาไว้
กดไว้นิดนึง
คือล็อกนางเอาไว้
ใช่
อันนี้ก็ออกมาแล้ว ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ กระเดิดอยู่ แต่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ
เพราะเราจะใช้ตัวอันนี้อีกทีนึงค่ะ
ฝังลงไปเลยค่ะ เติมเหรอคะ
ใช่ เติมค่ะ
เหมือนเราเติมข้างใต้เขาใช่ไหม
เติมข้างใต้ให้เขาแนบกับเรา
ให้เขาแนบลงไป
ใช่ นิดนึงค่ะ
แล้วก็อบเหรอ
ใช่ค่ะ แต่เราจะใช้ตัวช่วยเราเหมือนเดิม
เอ๊คุณนะคะแล้วก็เป็นใบเสร็จเงิน มีอะไรเป็นแบบ ไหนเออ ดูสิ
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตัดส่วนที่เกินออก
ตัดส่วนที่เกินออกค่ะ
เราจะใช้ความจึ้งของ top level สามของเรานะคะ ในการปกปิด
โอ้ เราใช้น้อง Clear Fit เท่านี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
โถ
เจ้านายอยากใช้เหรอ
เพราะว่าเราจะอวด top level สามก่อน อืม ลงเลยค่ะ เอาให้คลุม
เห็นไหม ดอกไม้มีมิติเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช้วิธีบิวไปเลยค่ะ บิว ตรงนี้เราต้องเก็บดีๆ อย่าให้มัน เป็นตะปุ่มตะป่ำ
อืม
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็จะอบค่ะ หกสิบ วินาทีนะคะ นี่ความจึ้งของเรา เราจะทำลวดลายนะคะ
อืม
โดยใช้
อะไร mini oval ค่ะ
มินิโอเวอร์ เดี๋ยวฟ้าขอคิดก่อนนะคะ ว่าฟ้าจะไปในทิศทางไหน
เพื่อให้งานดูพลิ้วไหว สีขาวอะไรคะ
สีขาว ออคิวไว้ค่ะ
ค่ะ ชัดๆ อ๋อ
เสร็จแล้วนะคะ เราจะเริ่มทา top matte
ค่ะ เอา top matte
ตรงเส้นขาวให้มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะ
เฉพาะ
เราก็จะตัก matte ออกมานิดนึง
อ๋อ เพราะว่าเราจะ match เฉพาะเส้นสีขาว
ใช่ค่ะ
ขาวแบบขาวเข้มเท่านั้น
ให้ลายของเรามันดูมีมิติมากขึ้น
โอเค อ่ะหมุนตัวค่ะ โอ้ยเรียบจึ้ง พอมาจับรวมหมู่กันก็จะได้ เอ้ยห้าสี